เอ็นฟาโกรเอพลัส สามร้อยหกสิบไมพลัส ดี เอช เอ ผ้าอ้อมเด็กเมอร์ลี่
เรามาลุ้นกัน มีทั้งหมดกี่ตัวครับ
ต้องสี่ตัวเท่านั้นนะครับ
สี่ตัวสี่ตัว
กองเชียร์น้องใบพลูนี่ป้ายไฟสว่างกว่าสปอตไลท์ในห้องส่งอีกครับแล้วก็เอาแล้วครับ สองตัว
ในสี่คนนี้ มีเพียงแค่สองคนนะครับ ที่จะได้เข้ารอบต่อไป และคนที่ตัดสินก็คือครูซ่านั่นเองขอเชิญครูซ่ามาครับ
เอาละครับตอนนี้จับมือกันเหมือนบ้าน เอ เอฟ เลยฮะ
คนแรก ที่จะเข้ารอบต่อไป เชิญครูซ่าเลยครับ
ใครครับ จะเป็นน้อง น้องใบพลูว่าที่ซุปตาเด็กคนต่อไป แม่สมกับป้ายไฟจริงๆครับ
ที่จะเข้ารอบต่อไปเชิญครูซ่าเลยครับ
จะเป็นใครครับหนึ่งในสี่คนนี้ เอ้า น้องทิกเกอร์ว่าที่ซุปตาเด็กคนต่อไป
และโชว์สุดท้ายของสัปดาห์นี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูความพลิ้วไหวของนักเปียโนตัวน้อยๆนะครับที่เรียกว่าผู้ใหญ่อย่างเราต้องยอมให้เลยนะครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อข้าวหมายครับ สวัสดีค่ะ หนูชื่อปรินค่ะ
สองคนวันนี้มาทำอะไรเอ่ย
เราสองคนโชว์เพลงโปรดส่งใครมารักฉันที
และช่วงนี้จะออกมาเป็นยังไงบ้างอะครับ
ใส่อารมณ์ ต้อง
คู่นี้เรียกว่าพูดน้อยต่อยหนักนะครับและทั้งคู่ก็พร้อมจะบรรเลงเพลงให้พวกเราได้ชมกันแล้วครับ
ส่งความรักมาเป็นกำลังใจให้เราสองคนด้วยครับ
จะต้องเหงากัน อีกนานไหม ต้องนั่งท้อใจ อีกกี่ครั้งจะต้องพบเจอกับรักที่ผิดหวังกี่ครั้งถึงพอใจ เปิดเพลงรักฟังอยู่คนเดียวไม่รักข้างเดียวมันเปลี่ยวหัวใจ มองไปรอบตัวก็ยังไม่เห็นใครทำไมต้องเป็นเรา โปรดส่งใครมารักฉันทีอยู่อย่างนี้มันนานเกินไป อยากจะรู้รักแท้มันเป็นเช่นไร มีจริงใช่ไหม โว้โปรดส่งใครมาเป็นคู่กัน ที่ไม่ทำให้ฉันเดียวดายช่วยมาทำให้ฉันเข้าใจแล้วได้รักใคร กับเขาสักครั้ง ช่วยมาทำให้ฉันเข้าใจแล้วได้รักใคร กับเขาสักครั้ง
เก่งขนาดนี้น้องเป็นลูกสาวบีโธเฟนหรือเปล่าครับเนี่ย
คอยปลอบตัวเองว่าจะมีสักวัน ที่เจอคนที่เขาจริงใจยังคอยปลอบตัวเองว่าจะมีสักวัน แต่ว่ามันก็ไม่รู้เมื่อไรโปรดส่งใครมารักฉันที อยู่อย่างนี้มันหนาวเกินไป อยากจะรู้เรื่องแท้มันเป็นเช่นไร จริงใช่ไหม โปรดส่งใครมาเป็นคู่กันที่ไม่ทำให้ฉันเดียวดายช่วยมาทำให้ฉันเข้าใจและได้รักใคร กับเขาสักครั้ง
ฝั่งนี้ก็เป็นลูกชายโตศักดิ์สิทธิ์นะครับ
กับเขาสักครั้ง ช่วยมาทำให้ฉันเข้าใจและได้รักใคร กับเขาสักครั้ง
ถึงกับอึ้ง
จริง
พูดไม่ออกเลยทีเดียวเหล่าพี่เลี้ยงว่าไงครับ
ต้องต้องบอกพ่อแม่ว่าแบบ ให้นะคะ ให้สนับสนุนต่อไปเรื่อยๆเรื่อยๆเพราะว่าโอ้โหต้องแค่นี้คือแบบสุดๆแล้วอะ
อารมณ์ที่ชัดเจนมาก
ยังไงครับ
ขนาดเป็นเด็กแค่นี้เวลาเล่นเนี่ยการถ่ายทอดการตีความเพลง แล้วเล่นออกมาใส่อารมณ์แล้วถึงก็ทุบเปียโนตัวเอง เสียงดังปึ้ง
เออ
ตกใจเลยเว้ยอินขนาดแบบว่าโอ้โหแบบมันมันเกินผู้ใหญ่อะมันมีเขาโตขึ้นมาเนี่ยเขาต้องเป็นศิลปินแน่นอนเลยนะฮะ
ทีมงานครับ ขอเสื้อคลุมkidzaaaเลยครับ
เอาละครับในนี้ต้องมีเสื้อคลุมทั้งหมดสองตัวนะครับ
เรามาลุ้นกันนะครับ
น้องข้าวหมายและน้องปรินถึงได้ไปต่อนะครับ
พร้อมในนี้มีเสื้อคลุมกี่ตัวครับ
สองตัว
สองตัว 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 สองตัว
กองเชียร์เริ่มกดดันแล้วครับแล้วก็เอาละครับหนึ่งตัวเท่านั้น ใครจะได้ไปต่อครับ
หัวลุกหัวไหลเลยอ่ะ
พี่เลี้ยง inner มากกว่าผู้ปกครองเด็กอีกนะฮะ ดูกันครับว่าหนึ่งเดียวที่ครูซ่าเลือกนั้นจะเป็นใครครับ ที่จะได้ไปต่อกับการเป็นซุปตาฟันน้ำนมของช่องสาม
จะเป็นใครนั้น เชิญครูซ่าเลย
เอาละครับครูซ่าของเราครับตัดสินใจไปก็ลำบากใจไปทุกอาทิตย์ครับ แล้วก็แล้วก็ น้องเข้าใหม่ ว่าที่ซุปตาเด็กคนต่อไป
ขอเสียงปรบมือให้กับน้องปริน
แล้วมีหลายคนที่เข้าตาเราอย่างนี้ชอบ
เอาจริงผมผมชอบเฮียนะเฮียน่ารัก
หนูชอบน้องเล่นเปียโนนะคือมันเป็น talent พี่เปิ้ล
คะแนนห่างกันแค่ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่ง เออมันห่างกันน้อยมากอ่ะพวกเราคงได้ข้อสรุปแล้วนะ โอเคนะ
เรามาดูกันนะครับว่า kidzaaa คนไหนนะครับที่จะได้โอกาสนะครับจากเหล่าพี่เลี้ยง ให้ผ่านเข้ารอบเป็นคนสุดท้ายในวันนี้นะครับ
เด็กๆทุกคนมีความสามารถแล้วก็ถือว่าทุกคนเนี่ยมาเรียนรู้ประสบการณ์ร่วมกันบนเวทีแห่งนี้ ก็ นั่นแหละค่ะการตัดสินก็ไม่ได้อยู่ที่ที่ตรงนี้ตรงเดียว
เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับ ว่าคนสุดท้าย ที่จะเข้ารอบในวันนี้ จะเป็นใคร
รายการของเราจัดให้ครูซ่าเหมือนเป็นคนร้ายนะครับแล้วก็พี่เลี้ยงเหมือนคนใจดีใจดีนะครับเลือกน้องกลับมาในรายการได้ด้วย
ปรินค่ะ
เอาละครับน้องปรินว่าที่ซุปตาเด็กคนต่อไป โอ้โหดีใจจนน้ำตาไหลเลยครับกับน้องปรินครับ
วันนี้นะครับก็หมดเวลาลงแล้วนะครับต้องขอขอบคุณแขกรับเชิญพิเศษของเราคุณเกรซและคุณแมทมากๆเลยครับขอบคุณครับ แล้วก็ต้องขอขอบคุณนะครับ เอ ไอ เอส Enfagrow A plus ช็อกกี้ช็อกกี้ครีมช็อกโกแลต ไอศครีมแพนโอป๊อป ผ้าอ้อมเด็กเมอรี่ และก็สถานที่ของเรานะครับศาลาดนตรีสุริยเทพมหาวิทยาลัยรังสิตนั่นเองเอาละครับคุณผู้ชมครับวันนี้หมดเวลาลงแล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้าวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
Down up down down up down down up down down up down มาขยับกัน มามาคิดซ่าด้วยกัน
และ kidzaaa ยังมีข่าวดีสำหรับน้องๆวัยไม่เกินสิบขวบกับโครงการคิดซ่าซุปตาบ้านนาโดยชวนน้องๆที่รักเพลงลูกทุ่งเป็นชีวิตจิตใจส่งคลิปร้องเพลงลูกทุ่งร้องเดี่ยวร้องกลุ่มหรือแห่แหนกันมาทั้งโรงเรียนยันเหมากันทั้งหมู่บ้านก็ได้นะครับซึ่งคลิปที่โดนใจจะได้รับคัดเลือกและได้ทุนการศึกษาคลิปละ สามพัน บาทใครที่ลูกคอเจ็ดชั้นสั่นจนอยากจะร้องแล้วอัดคลิปส่งมาที่ Facebook kidzaaaTV หมดเขต สามสิบ พฤศจิกายนนี้
แต่น้องจะพา อ้ายไปขึ้นสวรรค์จะแอบร้องไห้เสียน้ำตาก็บอกมาเลย แกไปอยู่ห้องใต้ดินเลย เจ้าชายเสด็จแล้ว ผู้ชายจะกลับแล้ว